มาครับทุกคนกับบลูเบอรี่พายธีมฮาโลวีนแบบประหยัดตังค์ด้วยการใช้ Frozen Berry แบบนี้ครับ Let's get it.
ไส้บลูเบอรี่ที่ใครหลายคนชอบกันเอาจริงๆทำง่ายมากนะครับ ใช้บลูเบอรี่แช่แข็งแบบนี้ก็ได้ เอาเข้ามาผสมน้ำตาลเกลือกลิ่นวานิลากับน้ำเลมอน ใส่ผิวกับแท่งอบเชยไปหน่อยให้หอมๆแล้วก็เปิดไฟกวนเบาๆได้เลย ถ้าใครใช้เบอร์รี่แช่แข็งไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ตัวเบอร์รี่น้ำมันเยอะอยู่แล้ว และอันเนี้ย optional ไวน์แดงครับอ่ะรู้อย่าเพิ่งว่ากันฮะเข้าใจว่ามันไม่ได้ถูกแต่ถ้ามีนะคือแบบ very good ใส่แป้งข้าวโพดไปหน่อยให้ข้นใส่บลูเบอรี่ที่เราคุ้นเคยก็เสร็จละครับ สูตรนี้พอเขาเย็นเพื่อนๆจะเอาไปแต่งหน้าชีสเค้กก็ได้หรือจะเอามาทำพายแบบผมก็ดี ตอนที่ผมอยู่นิวซีแลนด์ host ก็มักจะทำพายผลไม้ประมาณเนี้ยแหละ ตัวพายทำมาจากแป้งเนยเกลือน้ำไม่ยาก แต่ความลำบากคือน้องเปราะบางพอตัวเลย ตอนทำเนี่ยเลยต้องใจเย็นๆหน่อยทาไข่โรยน้ำตาลแล้วก็เอาไปอบได้เลยครับ ที่ระหว่างอบเนี่ยแวะมาบอกปีนี้ช่องเราติดชิง TikTok Award สาย foodie ด้วย ปีที่แล้วได้แต่มองรอบนี้ได้ชิงกับเขาด้วย ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณผมคงทำไม่ได้เลย พายตอนอบเสร็จเนี่ยรอให้เขาหายร้อนเซ็ตตัวหน่อยนะ ตักกินไปกับไอศครีมแบบนี้ฮะ มันดีสุดๆเลยครับ
อืมโคตรดีจริงๆบลูเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ไปกับพาย crush ร่วนๆแล้วมีไอศครีมเย็นๆโปะอีกนี่แบบ อย่างที่บอกนะครับบลูเบอรี่สูตรนี้จะเอามาใส่พายก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำชีสเค้กอะไรพวกนี้ก็คือได้หมดเลย เมนูฮาโลวีนอาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่ามานะ โชคดีครับ